ปกติไม่ซีเรียสเนาะ ชับชับพอละ โอเค ไล่น้ำออก โอ้โห สุดยอด เหมือนของใหม่เลย ล้างให้เหมือนใหม่เลย ผ่อน้ำอ่ะเนี่ย เนี่ย ตายน้ำอ่ะ
โอ้โห ดำปี๋ๆ
เนี่ย
ต้องล้างนะคะ ใครที่ไม่ได้ล้างแอร์มานานต้องล้างนะคะ
ประหยัด